พ่อ พ่อไม่รู้จักกับเล็กแล้วหรือคะ พ่อขา พ่อบอกเล็กว่าพ่อมาสามเดือนพ่อกลับ แต่นี้กินเวลาตั้งสามปีกว่าแล้วพ่อยังไม่กลับ เล็กจึงตามมาหาพ่อ พ่อขาทำไมที่ไม่จูบเล็กบ้าง เล็ก เล็กจ๋า ฉันไม่ได้เป็นพ่อของเธอหรอกเล็ก นะ เธอผิดคนเสียเลวล่ะ นะ ถ้าหากว่าฉันเป็นพ่อของเธอฉันจะไม่เป็นพ่อที่ใจดำฉันจะไม่เป็นคนที่ใจไม้ไส้ระกำอย่างนี้ แต่นี้เธอเธอหลงพ่อของเธอเสียแล้ว เล็กเอ้ย อย่าร้องห่มร้องไห้ไปเลยนะเล็กเสียน้ำตาเสียเปล่าๆนะ ลุกขึ้นเถอะเล็ก ลุกขึ้น แล้วก็ไปหาแม่ของเธอหน่นน่ะ ไปถามแม่ของเธอไงดีว่าพ่อของเธออยู่ที่ไหน นะเล็กลุกขึ้นก่อนลูก ลุกขึ้นเถอะเธอไม่ใช่เป็นลูกของฉันหรอก พ่อ พ่อไม่ใช่เป็นลูก พ่อไม่ใช่เป็นพ่อของเล็กใช่ แล้วพ่อของเล็กอยู่ที่ไหนอ่ะ เล็กจำได้ว่านี่ล่ะพ่อของเล็ก แต่เมื่อพ่อบอกว่าพ่อไม่ใช่เป็นพ่อของเล็กแล้ว พ่อขา จะให้เล็กไปหาพ่อที่ไหน พ่อ น่าสงสารจังแล้ว แล้วมันอยู่กันเปลือ คนเลยไรใจดำไม่ได้ตายอ๋องไปเนี่ย เล็ก เล็กจ๋าฉันไม่ได้เป็นพ่อของเธอจริงๆหรอก แต่ฉันก็อดสงสารเธอไม่ได้ สงสารว่าเธอจะต้องเป็นเด็กที่หลงพ่อฉะนั้น เล็กจ๋า ลุกขึ้นเถอะนะจ๊ะ ลุกขึ้นมา แล้วมองหน้าพ่อให้ดีสักทีว่าเธอนั้นนะ แปลกพ่อของเธอเสียแล้ว เล็กจ๋าเช็ดน้ำตาเถอะนะจ๊ะ เอาแล้วฉันจะเช็ด ให้กับเธอแล้วไปแต่เล็กไปหาแม่ของเธอนะ ไปหาแม่ของเธอแล้วก็บอกแม่ว่าพาเล็กไปตามพ่อเถอะคนนี้ไม่ใช่เป็นพ่อของเล็กไปเถอะนะจ๊ะไปไปหาแม่ของเธอ ไปเถอะนะเล็ก พ่อ พ่อขาเมื่อนี้ไม่ใช่เป็นพ่อของเล็ก แล้วพ่อของเล็กอยู่ที่ไหนเอาแม่ แม่ขาแม่พ่อของเล็กอยู่ที่ไหนนี่คะแม่ โธ่ลูกเอ้ย อย่าร้องเลยลูก พ่อของเล็กอยู่ที่ไหนนี่คะแม่ โอเคนี่ ว่ากันปลื้อแล้วไม่ต้องสารเพื่อนมั้งนั่น คนไหนได้ใจดำมันดีแล้วไหม ไม่รู้ใจดำปลื้อ ใจดำเพื่อนลูกมาอ่อนวอนมันนี่อยู่ไปเสียรองตาควักตาบวม ปฏิเสธอยู่เรื่อย แล้วกันไม่ใช่ลูกของเรา แล้วลูกใครนี่ฮะ ปากแข็งอีไต่ห้องในตอนนั้นเจ้าช่วยแล้วไปจ้ะ ไม่รับขนาดว่า เรื่องมันแดงขึ้นแล้วยังไม่รับเลย เรื่องแดงรับเรื่องไม่ใช่เรื่องของเองวะเพื่อ อันใครเหรอมาอัน หนูก็ไม่เชื่อไม่รู้จะเลยมาไทยเหรอ พูดแม่เอ้ยปันนามเป็นตัว ถึงบอกตรงๆก็ไม่ใจเราอยู่ว่าอะไร บอกไปอ่ะกันมีจริงนะบอกว่าน้องเออนี่เออปีมีแล้วเนี่ยลูกเมียนั้นแต่เดี๋ยวนี้ปีไม่อยู่ ก็ใครว่าอะไรเอาล่ะ ฉันก็ยังเอานั่นไหนไหนไหนก็มันไหนไหนลงไปแล้ว นี่แม่เอ้ยแม่ปิดไว้แกล้งชาติ แล้วถ้าสาวแต่แกก็กูไม่ใจกูเชื่อสักเท่าใดนี่พูดตามจริง เล่ไอ้ปี้นี้ปล่อยแต่กัน แต่หยกหม้อติดหยกหยกซีมนี่ เราตัดพลู พุ่งมันจะผมรู้นี่ไม่รู้ ไอ้เมืองคนหนึ่งแล้วนู่ไอ้ว่าแค่นู่ก็ปล่อยแต่ก็ไปกันแล้ว ว่าไม่ไม่เคยมีลูกมีเมียวะไอ้ว่าแค่วะ เรื่องกันผมไม่รู้เรื่องอ่ะอย่ามาโพสนี่กูไม่เชื่อใครแล้วคราวนี้นะ เกณฑ์พี่อะไรกู ได้พวกที่นึกว่าเบาแล้วกันแล้วแม่เอ้ยแม่ ฟ้านมันไม่รู้สักเต่าดอยแล้วแล้วเคยว่าใครปากว่าอย่ารับเลยอย่ารับเลย ปากแข้งไปเลยนะ เกณฑ์เรืออะไรเอามันจากกันแล้วทำเปลือมาแล้ว ไหนไหนมันไหนไหนลงไปแล้ว ยังไม่เลี้ยงเพื่อนเพื่อนเล็กเด็กลาวล่ะ ซึ่งแม่มันไม่เลี้ยงก็เลี้ยงเด็กคิดว่า เอาแม่มันกันกันฉันไม่ใช่ฉันว่าอะไรต้องสารเพื่อนกูนึกถึงใจเขาใจเรา เพื่อเอามันเดียวกันนะเรื่องเรื่องไรต้องสองคน ตายมาละสองคนสามคน พอได้ป้อนกันกูก็ไม่บอบแรงคิดว่า แกนปี้ไอ้ไร ไอ้โม่จ่าใจพวกที่เปล่าเปล่าหนูคุยไว้จะมดหยัดแม่มกูไม่รักใคร มารักโม่เจ้าของยังไง เกณฑ์ดูบาดชิมแม่มมึงแหละเปรต เอาใจอยู่ กูยิ้มมันไม่ได้ แล้วยิ้มกูใส่เหรอ ตำหนังยิ้มแล้วปิดปากหนึ่งว่ากูเหม็นนะ เฮ้ยไปยิ้มแกเลยกูยิ้มแต่กู บ้าครันนะ เจ้าก้าวว้าวดีนี่ แขนใจนี่ ไปทำไมพูดกันก็จะนะลูกพูดพูด อีนกน้อย มึงไปสักทีพาลูกไปไงพ้นกูไปนะ กูหนวกหูมันจะตายงาแล้วเมียก็ด่าอย่างง้นอย่างนี้ อีนกน้อยว่าไงล่ะฮะยังกอดลูกของมึงอีกอะ เฮ้ไม่ปักหยิกไม่ปักลายไหม ไม่ซ้นกับเราไม่เสือกเหมือนกันแหละ จะหนีไปแล้ว ที่ไปบวชที่รู้เสียตา แล้วก็เอาลูกไปกันตาไปตาอีอีไปหาพ่อมึง พ่อ ฉันไม่เคยรู้จักเธอไปหาแม่ของเธอ แม่ แม่อะไรอ่ะ เพื่อกับลูกเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะ แล้วกูจะเอายังไงไม่ใช่เป็นลูกของกูเนี่ย เออดีแล้วเลย กูเข้าใจว่าไม่พอใจแต่แม่มันกับลูกกับไม่แล้วอีพี่นู่กับแม่เอ้ยแม่ไม่รู้มันใจใส่โจพ่อไหวปรือ โอ้เล่เข็มบ้าตาเวอ แล้วใส่โจปรือ นี่กูแค้นมันนี่ตายนี่ ไหวเอาสู้กันเราก็เห็นใจนึกถึงใจเข้าใจเรา ไอ้กูพูดไรแกที่เราอย่ามาพูดพี่กับกูนี่ ไม่พูดไรไม่ทำไรละแม่กับลูกก็ไม่ลืมปรือ นี่แม่แต่ลูกนี่ยังมาลืมได้ ไม่รู้กินน้ำปี้ไรก็เมียแล้วแล้วอ๋ออ๋ออีจังมาในเรื่องไม่เดียวกุดดาไอ้คนและอิมเรือ ไอ้ไรไรเสียวเวะ พวกไม่เท่าที่เลยมาว่าเราเราใส่มันเป็นไม้นานแล้วอ่ะฮะเกลี้ยมแล้วอ่ะ ถ้าเห็นว่าทนไม่ไหวก็บอกกันตะแล้วกูย้ายยืมสักสามสิบนาทีน้องพาแต่มันมันข้างครัวเนาะ แม่เอ้ยไม่ใช่มันมีอยู่ขั้วเดียวเต่านี้อีมาเหยียดเนาะ ไงกูพาไปเหมือนครัวข้างครัวเนาะ มาว่าขึ้นได้ หน้าหยอดในเด็กดีขวนหน้ากันเว้ยของเขา ด่าชกล็อกทั้งพี่ไม่ทีทำพื้อคนโกรธตันตามใจเคยเลยเออมันด่าปานนั้นนั่นเลยมันโกรธหรอก กูมาได้เรื่องกูเลี้ยงไม่ได้เพราะเราอย่างเมียช่อง ไปไปอีนกน้อยมึงไปเถอะที ไปเองเลยไม่ต้องหยิกไหม แล้วนกน้อยนั่งขวางพัวว่าน้ำตาไหล เออน้ำตาไหล นกน้อยนั่งขวางพัวว่าแล้วน้ำตาไหลตั้งแขนใจตั้งโทโซ โม ตามพัวมาแล้ววังวานะจะได้พึ่งพอมาถึงเขาลุมดา หมดตาเลย เมียน้อยดาพัวว่าทำแล้วก็จำที่สุดเจ็บถึงจุดเก้าหัวใจ ไม่ไหวเว้ย ดินไม่ดุงความไม่เลิกแล้วจะข้อเลิกเลยแล้วไม่ข้อเชยซาไม่ ตั้งแต่วันนี้ไป คุณจือพัวพัวพัวกลัวแล้วนอตึงหัวดอติดทอง น้องไม่ไขว้ ตั้งแต่วันนี้แล้วตาเรากูจะไม่เอาใครแล้วต้องไปบวชชีคิดว่าย้วยขึ้นรา ความตีแกแล้วนั่นใจในอย่างเจ้า จูงลูกเศร้า ปากกายแล้วก็ตีไปซ่า ออกเดินประเจิญจอกโซกโซกา สุริยายืนผวังยังโอไม่ น่าจะหัวเราะให้มันตายไปผู้หญิงตัวนั้นมาจากไหนอ่ะฮะ มันมาหลงคนนี่ มาจากไหนหรอยังไม่รับเพื่อนั้นแล้วไม่รู้รับเพื่อเม็ดไม่หยุดนี่วะ ก็ไม่รู้จักเลยก็รับเพื่อเอออย่ารับแหละ นี่กันเติ้นทิ้งพี่เจ้าอันเตี้ยนั่นกับจังกับกี่วันมันเรานี่พอได้รู้กันเติ้นทิ้งแต่ลาวนั่นนะ คอยแล่ตา ก็ทิ้งเฉยกันเมียจริง ไอ้นู้นก็จริงนั่นนะแล้วจริงเพื่อไม่เคยรู้จักนี่ ไปอย่าพูดมากลับกลับไปว่าอย่ายุ่ง พูดกันนั่งกันนานกันเที่ยงกันนานแล้วแล้วก็ไม่พอใจกันอยู่แล้วในวันนี้โกรธอีกยิกอีตีกันแล้ว อ่ะไปกันเสียดีกว่าเออไปกันไป ไปกันเอาเสื้อนุ่มมาใส่กันละอะไรแต่กันนั้นนะ เสื้ออะไรนะเสื้อนุ่มเสื้อเนตนั้น ใส่ก็ใส่ลาว ใส่ก็ใส่ลาวหรอไม่ใส่เรือไปปันนี้ก็จุ่มชอพวกกูเสียลาวอ่ะ โอ้จริง ปิดปิดไว้นะพวกอยู่หล่อๆตอกเลย ไปเอามาใส่กันเลยนะลำบากลำบุญนี่ตายกู อืม ไอ้นู่กำตึมตึมเอาจานเมียจ่ายตอดกระตอด เมียจ่ายใส่กระใส่ เนี่ยไม่ใส่ทำเพื่อกับมันจ่ายอ่ะเอาตาเอาตาเอาตา ปนั้นแล้วทุกแล้วไม่ปักรบกัน ว่างไปแล้วทีนี้เคยมันเอาพวกข้องกูเรายูมโลไปไต่ห้องมันจะแล้ว เออมาเคยเยอะทำได้แล้วเราปนั้นแล้ว เราต้องบากายว่ากายอันนี้ก็ถือประเทศ ชวนดวงเนตรแล้วเมียรัก กะบะปากกะไรซี จังเดินแนวแต้วปาปนาลีตั้งไว้ตีสุริยา มาซื้อปรานาคร บุคคลที่น่าสงสารท่านเคารพ นี้ก็คือเจ้านกน้อย และเจ้านกเล็ก ที่จะต้องออกเดินทางคิดว่าจะไปบวชชี เพราะผัวของหล่อนนั้นไม่เข้าหน้าเข้าตา หล่อนก็อดสงสารนกเล็กไม่ได้จึงบ่นพึมพำออกมาว่า เล็กเอ้ย เล็กอย่าร้องห่มร้องไห้ไปเลยลูก กัมมุนาวสติโลโกสัตว์โลกยอมเป็นไปตามกรรมเล็กนะ แม่ขาแม่ แล้วก็พ่อของเล็กอยู่ที่ไหน พาไปให้พบพ่อเถอะลูกแม่ มาแต่ลูกอย่าร้องไห้เลย มาตุกาได้ในโลก กาตุกาได้ในโลก เงตีโชคนะไม่อาย กาตีโชคไม่อาย ตุกายิ่งแม่ไม้ เมื่อพ่อได้เมียไม่ พ่อฉันได้เมียมา มาติงเสียเมียเก่า ก็ติงเสียเมียเก่า ก็เข้าหาไม้ต้นใจ เข้าไม้ต้นใจ มันไม้เหมือนเมียไม้ เจ็บก็ย่อยจังเลย ก็เจ็บก็ย่อยจังเลย มา หน้าพอได้เมียไม่ ไม่ต้นใจเมียลวง ไม่ต้นใจเมียลวง เขาพาเมียหน่อยควง กับเมียลวงตามใจ กับเมียลวงตามใจ ใครไม่น่าเสียใจ ใครไม่น่าเสียใจ เมื่อพวกก็ไม่สนเลย ก็พวกไม่สนเลย อาเมียน้อยสบาย ให้พวกเจยนะสบาย ให้พวกเจยสบาย ไอ้เมียลวงนี่ไม่ดี เพราะโยนี่เราไม่ย่อย มันไม่ตันเมียไม่ เจ็บก็ย่อยจิบไม่ เจ็บก็ย่อยจิบมา แม่ขาแม่อย่าไปด่าอย่าไปว่าก็เลยแม่ พาลูกไปถึงพ่อเถอะเถอะ ที่พาไปข้างไหนล่ะลูก เมื่อไปถึงแล้วพ่อของเธอไม่ รับไว้แม่จะทำยังไง ไอ้เมียน้อยก็ถอยหน้า ด่าว่าได้ไหม เขาด่าว่าได้ไหม มาทำพวงให้ตาย นึกแล้วใจไม่ดี กันสั่งลูกสั่งหลาน ให้ซาบานกันเสีย ให้ซาบานกันเสีย เรื่องชายสองเมีย เราเสื่อมเสียศักดิ์ศรี เป็นกุศลผลสร้างปางก่อนมีเดินไปพบสันเศรษฐีวีระตาม เอ้ยวีระตามละเดินไปพบสันเศรษฐี ยายเอ้ยวีระตาม พอละยกคนดีเศรษฐีให้ใจกุศลนี้ เราคนดีเศรษฐีใหญ่ในว่าใจกุศลช่วยคนจนละชูชุบ ข้าทานเคยอุปถัมภ์ นี่เศรษฐีมีนามว่าวีระธรรมละไม่สร้างกรรมเท้าแต่แจกจ่าย ให้คนจน พอรุ่งเช้าออกมานั่ง อย่างหน้าตึกแล้วหัวใจนึกแต่จะสร้าง ที่ในทางกุศล เดี๋ยวนู่นหน่อยดวงสุดาและสักบาตน ดันดนจูงลูกสาวเดินเข้ามานั่งใกล้ๆมากราบไหว้ อว่าแต่ตีตาน สวัสดีนะคะ เออสวัสดี จะเป็นใครมาจากไหนแล้วเนี่ย